คลิปนี้สายบุญห้ามพลาดต้องฟังให้จบนะคะ วันพระเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาเช็คกันเลย วันแรกนะคะ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรม แปด ค่ำเดือน เก้า ค่ะ วันที่ สิบสี่ กันยานะคะ เป็นวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือน เก้า วันที่ ยี่สิบสอง กันยา เป็นวันขึ้น แปด ค่ำเดือน สิบ และวันที่ ยี่สิบเก้า กันยา เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ สำหรับใครที่เป็นสายบุญนะคะ ก็อย่าลืมไปทำบุญกันในวันพระนะคะ รถก็คนหนึ่งนะคะ ถ้าหากไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัดก็สามารถ อ่า ซื้อกับข้าวอาหารของกินอร่อยๆไปใส่บาตรพระที่ อ่า ท่านเดินตามท้องถนนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปทำบุญอย่างอื่นก็ได้นะคะ แบบ อ่า ช่วยเหลือเด็ก อ่า บริจาคเงินโลงศพ หรือว่าบริจาคเงินให้กับมูลนิธิต่างๆ แบบนี้ก็เป็นการทำบุญเช่นกัน หรือใครที่งบน้อยนะคะ ก็ อ่า แค่นั่งสมาธิสวดมนต์อยู่ที่บ้าน หรือว่าทำใจให้สงบ ไม่ อ่า ไปว่าร้ายใครนะคะ ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ แม้แต่ตัวเองด้วยเช่นกัน แค่นี้ก็เป็นบุญแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Thiyada ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ